เพื่อนๆคะมีใครได้ไปเที่ยวงานมหกรรมนิทานสร้างเมืองครั้งที่ 6 กันบ้าง บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ รู้ไหมคะว่าเชียงใหม่จัดงานมหกรรมนิทานสร้างเมืองมาแล้วตั้ง 5 ครั้งนะคะทุกคน มีใครเคยไปครั้งไหนกันบ้างคะครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 และครั้งที่ 6 นะคะ นี่คือพี่เจสุดใจพรหมเกิดค่ะ ผู้แทนสสสนะคะ พี่เจติดผึ้งน้อยลงในโปสเตอร์เป็นการเปิดงานค่ะ ให้รู้นะคะว่าถ้าโลกเราขาดผึ้งก็คงจะแย่ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เด็กๆก็มาติดป้ายบ้างนี่นายกอบจเชียงใหม่ ท่านให้เกียรติมาเปิดงานในครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พื้นที่สวยๆในปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากอบจเชียงใหม่นะคะ ทุกคน แล้วทั้งไม่พอนี่ยังทอดไก่มาฝากเด็กๆในงานด้วย เด็กก็กินไก่กันเลยนะคะ อร่อยมาก นี่แต่ละบูธนะคะมีถึง 30 บูธด้วยกันแม่จิ๊บไม่ได้ไปทุกบูธค่ะเพราะเป็นพิธีกรด้วยนะคะ แล้วก็ดูลูกตัวเองด้วย ก็เลยได้อยู่ที่บูธของตัวเองก็อาจจะเก็บภาพมาไม่ครบต้องขออภัยทุกบูธด้วยนะคะ แต่อยากจะบอกค่ะว่าบรรยากาศการเรียนรู้แบบนี้มันน่ารักมันตะมุตะมิ มันเป็นอะไรที่ใจฟูมากจริงๆค่ะ ที่เห็นเด็กๆมาเรียนรู้กันในบรรยากาศแบบนี้หญ้าสีเขียวต้นไม้ร่มรื่น นี่เป็นละครเรื่องหมูบินได้อะไรๆก็ทำได้ถ้าเราตั้งใจ พี่ๆแสดงดีมากเลยนะคะแม่จิ๊บถามลูกตัวเองดูว่าชอบอะไรที่สุด เขาบอกว่าชอบตัวอิจฉาหมูนะคะ เป็นพี่ๆ3คนเป็นแก๊งอิจฉาค่ะ น่ารักมากๆเลยทุกคนคือแสดงดีมาก นี่เลย3ตัวนี้เลยนะคะ ที่ลูกชอบเป็นพิเศษ โอ้โห acting ชนะเลิศเลยนะคะ นี่คือคณะละครนะคะ เรื่องของหมูบินได้ค่ะ อยากบอกว่าจัดเต็มจริงๆ แสดงเก่งมาก อยากไปชมอีกเลย ต่อด้วยครูโก้ Happy Tree ค่ะ ครูโก้ร้องเพลงเพราะมากเลยทีเดียวนะคะทุกคน ต้องไปชมค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายหัวเราะ
บรรยากาศ feel ร้องเพลงสบายๆในสวนนะคะ เป็นนิทานในสวนจริงๆเลยทุกคน ก็บอกเลยนะคะว่าบูธของแม่จิ๊บนะเป็น Peter Rabbit เนาะธีมในปีนี้เป็น Book Start นะคะ ก็คือหนังสือเล่มแรกค่ะ ที่ต่อยอดให้เด็กๆชอบการอ่านนั่นเองเจ๊เวียงพิงนะคะ มานอนรอมานอนทำกิจกรรมในบูธนี้เลยนะคะ โอ้ยหาวไปลูกเอ้ยนะคะอ่ะใครที่มาบูธนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เนาะภาพเด็กๆให้ชื่นใจบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะน้องๆสนุกสนานกันมากเลยค่ะ 30 กว่าบูธเลยทุกคน นี่รู้ไหมมูลนิธิเมล็ดฝันเขานำหนังสือแบบนี้ทุกคนมากางให้เด็กๆได้ดูลูกชอบมากบอกว่าชอบเครื่องเล่นด้วยมีของเล่นแบบเด็กญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีหนังสือแบบเด็กญี่ปุ่นน่ารักน่ารักเพียบเลย นี่เป็นเรื่องของเจน เป็นนิทานที่ทำให้เด็กๆรู้ตัว แล้วก็ป้องกันตัวเองในเรื่องของ Cyber Security ค่ะ ทุกคนคะบรรยากาศเป็นแบบนี้บอกเลยค่ะว่าหาที่ไหนไม่ได้จริงๆ เชียงใหม่เนี่ยโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งสสส ทั้งทีมงานค่ะที่มาช่วยกัน นี่เป็นน้องไอรินคิรินค่ะ เด็กๆก็มาร้องเพลงให้กับผู้ที่มาร่วมงาน โดยมีพ่อแม่อยู่เบื้องหลังแบบนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจแทนเด็กๆด้วยนะคะ กับทริปน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะทุกคนเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนี่คือเสียงป๊อปคอร์นนะคะ ที่เวียงพิงแจกในบูธของปีเตอร์แรบบิทค่ะ น้องขยันมากนะขยันแจกนะคะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ที่มาจอยกันในบูธของปีเตอร์แรบบิทแล้วก็ขอบคุณป๊าป๊าด้วย ที่ไปซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็เนยมาให้เด็กๆนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ด้วยเนาะให้เด็กๆได้เรียนรู้การแบ่งปันค่ะ ปีหน้ามหกรรมนิทานสร้างเมืองครั้งที่ 7 จะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่กับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ ติดตามได้ในเพจเชียงใหม่อาจและเพจเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือนะคะ มหกรรมนิทานสร้างเมืองปีหน้าจะมีวันที่เท่าไหร่ติดตามนะคะ เด็กเชียงใหม่และเด็กจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมงานโชคดีที่สุดเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ